พระอาจารย์คะ คือการที่คนที่อายุครบบวชอย่างจบปริญญาตรีพระอาจารย์ก็บอกว่ามาเรียนนักธรรมตรีก่อนเพื่อที่จะได้ เอาความรู้ภูมิรู้ภูมิธรรมที่ได้จากการบวชเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งเขาบอกว่าเด็กวัยรุ่นปัจจุบันค่ะ ไม่ค่อยได้ศึกษาก็เลยไม่ค่อยมีความเข้าใจในเรื่องของการบวช แล้วก็จะรอรอเพื่อนบ้างหรือว่า รอเมื่อตัวเองพร้อมเลยค่ะ แต่อยากจะขอพระอาจารย์สมนึกค่ะได้ เชิญชวนหรือว่าให้ข้อคิดกับน้องๆที่อาจจะอายุเป็นวัยแนวเนี้ยค่ะ ให้ ตัดสินใจเร็วๆ มาบวชในโครงการนี้ได้ยิ่งดีค่ะอาจารย์
ก็สำหรับหลวงพี่เองเนี่ยตัวหลวงพี่เองก็ได้มีโอกาสมาเข้าวัดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ได้มาศึกษา ธรรมะในช่วงที่กำลังเรียนหนังสืออยู่
ค่ะ
ตอนนั้นก็กำลังเรียนอยู่ช่างกลโรงงานเลย
ค่ะ เป็นเด็กช่างกล
ก็เด็กช่างกลโรงงานอยู่เทคนิคสัตหีบ
ค่ะ โอ้โห
ที่ชลบุรีเนี่ย
ค่ะ
ในภาวะในตอนนั้นเนี่ยก็ มีแต่กินเหล้า แล้วก็ตีรันฟันแทงอย่างที่เห็นนะก็ยังไม่รู้เรื่องธรรมะเลย
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยมีโยมอาจารย์คนหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือโยมอาจารย์บุษบันเวชทรัพย์
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาใช้กุศโลบายในการนำเราไปวัดคือบอกว่าเดี๋ยวใครอยากจะไปกรุงเทพ ยกมือขึ้นหลวงพี่ก็เฮ้ยกรุงเทพไม่เคยไปเลยตอนนั้นอยู่สัตหีบนะยกมือ
<laughs> ค่ะ
มีสองคนในห้อง
ค่ะ
เด็กช่างนะมีสมนึกกับสมเจต
โอ
เป็นเพื่อนกัน
้ ค่ะ
ก็เลยเอ้ยโอ้อาจารย์ผมอยากไปกรุงเทพครับแล้วไปยังไงล่ะอาจารย์บอกอ๋อพรุ่งนี้มาเลยตีห้า เดี๋ยวไปรอเนี่ยที่หน้าแหลมฉบังเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรถตู้มา
ค่ะ
เออก็ไปรอ พอไปรอเสร็จก็ นั่งรถตู้มา มาถึงที่วัดเนี่ยแหละ ก็ตอนนั้น ปีสี่สิบ
ค่ะ
วัดก็แบบโหมีแต่คนใส่ชุดขาวเต็มไปหมดเลย แล้วก็เลยแบบ ครั้งแรกเลยก็เห็นโอ้โหมันมีวัดอะไรที่แบบแต่งชุดขาวอะไรศรัทธาเนี่ยสุดท้ายก็เลยตอนนั้นก็เลยอยากจะเหมือนกับว่าเรียนต่อในระดับที่สูงไปซึ่ง ก็เลยบนบวชบอกว่าถ้าผมสอบติดสถาบันที่ผมอยากจะเข้าเนี่ยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมาบวชให้
อืม
เออปรากฏว่าตัวเองก็เรียนหนังสือไม่เก่ง
ค่ะ
อะไรมากในช่วงนั้นนะนะแต่ปรากฏได้บุญบุญที่เราอยากจะบวชเนี่ย
ค่ะ
แปลกดีเหมือนกันอันนี้ก็ อืมเป็นเคล็ดลับนะใครอยากจะ
<laughs>
อันนี้ต่อบุญบุญบวชเนี่ยมันใหญ่มากเจอกับตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะ
คือจากที่เราไม่คิดว่าเราจะมีสิทธิ์สอบเรียนหนังสือที่กรุงเทพได้เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าสอบติด
อืม
เข้าไปในสถาบันชื่อดังเลยพระจอมเกล้าพระนครเหนือแผนกออกแบบเครื่องกล
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เรียนไปจนกระทั่งแบบว่าเออพอถึงเอ้ยเราบนบวชไปนี่ที่วัดเนี้ย
ค่ะ
ที่วัดเนี่ยแหละเออพอถึงเวลาก็กลับมาแค่ตั้งใจว่าจะ
ค่ะ
แก้บนบวชเท่านั้นแหละ ปรากฏว่าพอบวชไปแล้วได้เฮ้ย พระอาจารย์ท่านบอกว่าเนี่ยมีพระอาจารย์พระบิเดียงไงเราไม่รู้เลยว่า คือเราทางโลกล้วนๆเลย ยังแบบว่านั่นแหละกินเหล้า ตีลาฟันแทงอะไรต่างๆเนี่ยอบายมุขทุกอย่างเลยผิดศีลทุกข้อแต่มาฟังพระอาจารย์เล่าเรื่องเกี่ยวกับว่า
อืม
มีพระโมคคัลลานะเนี่ย ท่าน เป็นเลิศทางด้านมีฤทธิ์มากเลยแต่สุดท้ายแล้วถูกโจรเนี่ย
ค่ะ
ทุบตีจนกระดูกแตกละเอียดเลย
ค่ะ
ก็เลยอ๋อพระอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยเคยไปทุบตีพ่อแม่เอาไว้
อืม
ฟังแค่นั้นเราก็แบบโหสลดใจเลยเนี่ยว่ามันมีบาปบาปอะไรขนาดนี้เราแบบบางครั้งเราอาจจะพูดไม่ดีกับพ่อแม่เนื่องจากเป็นลูกคนสุดท้องเลยเป็นลูกคนที่เจ็ด
ค่ะ
มีลูกชายคนเดียวเนี่ยเราก็แบบอยากจะตอบแทนก็เลยเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราได้ได้บวชแล้วก็ อยู่ต่อมาหนึ่งปี
ค่ะ
พอศึกษาเรื่องเนี่ยพระอาจารย์พระเลี้ยงสอนเลยกลับไปเรียนหนังสือเนี่ย
ค่ะ
จากเกรดเนี่ยซึ่งตอนนั้นนะเกรดต่ำมากเลยอยู่ประมาณสองกว่า
ค่ะ
พอกลับไปทีเราได้รู้หลักธรรมเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์บอกเนี่ยพอกลับไปแล้ว ผลการเรียนขึ้นมาเกือบสี่อ่ะ
โอ้โฮค่ะ
อ่า ก็เลยแบบโอ้โห มันพัฒนาตัวเองแล้วเราได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีชีวิต
ค่ะ
หลังความตายด้วย มีชีวิตทั้งในปัจจุบันเราก็สามารถพัฒนาชีวิตได้เราเราตั้งผังไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเรียนจบก่อน
ค่ะ
เราจะกลับมาบวชอีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ได้ได้ตัวเองก็ได้อยู่ในชมรมพุทธ
ค่ะ
พระจอมเกล้าพระนครเหนือตอนนั้นก็ได้เป็นช่วยกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ทำบุญ สืบมาสืบมาเนี่ยแล้วก็พอจบมาแล้วก็ได้งานที่ดี
ค่ะ
มันเป็นบุญเป็น step step ไปเพราะว่าเรามีธรรมะอย่างที่พระอาจารย์บอกเนี่ยคอยคุ้มอยู่นะเฮ้ยไอ้เพื่อนนี่มันจะกินเหล้ามันจะชวนไปกินเหล้าเอ้ยไม่ไปนะเรารู้แล้วนะมันเป็นบาปมันเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถห่างจากอบายมุข
อืม
ได้ทันทีเลยเรื่องความใจร้อนเนี่ยเมื่อก่อนเด็กช่างคนในใจร้อนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
พอมาบวชเพื่อนบอกเฮ้ยนึกมึงเป็นไรเนี่ยทำไมมึง มึงเป็นคนละคนละใจเย็นลงมากเลยแต่ก่อนอ่ะมีอะไรลุยก่อนเลย ลุยคนแรกเลย
เป็นหน่วยกล้าตาย
ใช่ฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ย โดยเฉพาะเรายังเป็นนักศึกษาเนี่ยยี่สิบกว่าอย่างหลวงพี่ในตอนนั้นนะนะ
ค่ะ
มีโอกาสมาบวชเนี่ยก็ให้ลองมาศึกษาพระธรรมคำสอนเลยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะในโครงการเนี้ย
ค่ะ
บวชห้าพันรูปเนี่ยครั้งเนี้ยมีทั้งพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเนี่ยคอย ประกบดูแลเราอย่างดีเลยเราออกแล้วไปแล้วเนี่ยเราจะได้นำพระธรรมคำสอนเนี่ยมาใช้เรื่องของการเรียนโดยเฉพาะสมมติถ้าใครจะมีครอบครัวก็ยังออกมาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแล้วก็ทำให้ประเทศชาติสังคมเนี่ยพัฒนาไปอย่างดีขึ้นเลย
ค่ะสาธุค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ได้ฟังกันไปแล้วนะคะว่า
เจริญพร
ประโยชน์ของการได้บวชตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยไม่ใช่แค่ในเรื่องของบุญกุศลนะคะแต่ยังได้พัฒนาศักยภาพตัวเองแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะฉะนั้นใครที่บอกว่าอายุน้อยยังไม่บวชรอให้แก่ก็อีกนิดนึงไม่ต้องรอค่ะมาบวชได้เลยนะคะจะได้พัฒนาตัวเองให้เก่งดีมีความสามารถมากยิ่งกว่าที่คุณเป็นในปัจจุบันค่ะ